เรื่องต่อมาครับ เป็นเรื่องที่ นายวิรัช กัลยาศิริหัวหน้าทีมกฎหมายประชาธิปัตย์ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ แล้วกล่าว ให้สัมภาษณ์ในทำนอง น่าจะเป็นการข่มขู่นางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรี ว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ ในการหารือ ที่จะเลื่อนการเลือกตั้ง จะเข้าข่ายละเว้นปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องแปลกแต่จริงครับ ว่าสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ นอกจากแพ้การเลือกตั้งในปี 54 นะครับแพ้ซ้ำซากมา 21 ปี พอในสภาก็แพ้โหวต และแสดงพฤติกรรมดิบเถื่อนถอยในสภา พอเขามีการยุบสภาให้มีการเลือกตั้ง ก็บอยคอตการเลือกตั้งแต่วันนี้มาคอยจับผิด นางสาวยิ่งลักษณ์ผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทย และก็สมาชิกพรรคเพื่อไทยตลอดทั้งที่พรรคการเมืองก็ที่มีส่วนได้เสียนะครับ 53 พรรควันนี้เขารณรงค์หาเสียง คือผมมองว่าคนอื่นก็รณรงค์หาเสียงครับก็ลงเลือกตั้ง แต่สมาชิกประชาธิปัตย์ รวมถึงนายอภิสิทธิ์น่าจะรณรงค์หาเรื่อง แล้วกล่าวหาเพื่อไทยมาโดยตลอดนะครับผมมองว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระมาก วันนี้ ที่คนอดีตเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเป็นนักการเมือง ซึ่งวันนี้ก็ยังกล่าวหาว่า นายกจะส่อทำผิดกฎหมายนะครับผม ยืนยันว่านายกไม่ทำผิดกฎหมายนะครับเพราะท่านรู้กฎหมายดี แล้วเรื่องนี้ คนเป็น ผู้นำประเทศต้องรับฟังความคิดเห็นของคนทุกภาคส่วนนะครับไม่ใช่ฟังแต่ สมาชิกประชาธิปัตย์ ที่กล่าวหาไร้สาระรายวันนะครับ วันนี้ผมอยากให้ดูตัวอย่างของสมาชิกประชาธิปัตย์เขาเรียกน้ำดีบ้างอย่างนายพิเชษฐ์พันธ์วิชาติกุลเนี่ยอดีตสสที่เขาโพสต์เฟซบุ๊ก แล้วเตือนสติประชาธิปัตย์ ให้ความเห็นที่ผมมองว่านี่จะเป็นตัวอย่างให้สมาชิกประชาธิปัตย์เนี่ย ได้เห็นความเป็นนักการเมืองนะครับอาจจะเห็นต่างกับ เพื่อไทยบ้างหรือรัฐบาลบ้างแต่ผมมองว่า คุณพิเชษฐ์พันธ์วิชาติกุลก็ถือว่าเป็น สายพันธุ์น้ำดีของประชาธิปัตย์ที่นายอภิสิทธิ์และ สมาชิกควรจะเอาอย่างนะครับ ซึ่ง ผมก็ ชื่นชมการทำงานนะครับว่าคุณพิเชษฐ์เองเนี่ย หลายครั้งที่ออกมาแล้วก็ ให้สติกับสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ได้ดีแล้วก็ให้ข้อคิดกับสังคมได้ดีนะครับวันนี้อยากให้นายอภิสิทธิ์และนายสุเทพ ได้ ฟัง นายพิเชษฐ์พันธ์วิชาติกุลอดีตสสประชาธิปัตย์จังหวัดกระบี่บ้าง ผมว่า ประเทศจะได้มีทางออกนะครับ ผมมีประเด็นแค่นี้ครับมีคำถามไหมครับเชิญครับ